สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้ผมอีกแล้วครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ เป็นรถโตโยต้านะครับวีโก้นะครับ สองจุดห้า เจ ปี สองพันเจ็ด นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับ ติดเครดิต ติด บี แอล นะครับ ติดอ่าล่าช้า ติดแท็กซิ่งนะครับ อ่าติดเกี่ยวกับเรื่องพักหนี้ธกสนะครับ ติดอะไรต่างๆ ที่ไม่สามารถยื่นสินเชื่อธนาคารได้ เรามีบริการไฟแนนซ์ให้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์คือดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท คนค้ำหนึ่งคนนะครับ ต้องมีคนค้ำนะครับ ส่วนอาชีพนะครับ ต้องเป็นเป็นตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ อย่างหลายคนที่โทรเข้ามานะครับ ติดเครดิตติด บี แอล แต่เป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้างไม่ทำไร่ทำนาเลย มีแต่เหมาก่อสร้างอย่างเดียว ตัวนี้ไฟแนนซ์ไปไม่ได้นะครับ ไปต่อไม่ได้นะครับ นอกจากว่าลูกค้าที่รับเหมาก่อสร้างต้องเป็นเครดิตดีเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องเป็นเจ้าของกิจการจดห้างห้างหุ้นส่วน หรือว่าจดเป็นบริษัทอันนี้ออกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรับจ้างรายวันกินเงินสดนะครับ รับเหมาก่อสร้างอย่างเดียวตัวนี้ไม่ยังไม่ได้นะครับ สินเชื่อธนาคารยังไม่ปล่อยนะครับ ยังไงก็มาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็โทรหาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ อยากโอนมัดจำก่อนได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมพาชมกันเลยครับกับ Toyota Vigo สองจุดห้า เจ คันนี้ปี สองพันเจ็ด ไปชมกันเลยครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับ Toyota Vigo สองพันเจ็ด ตัว J คันนี้นะครับ วันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์เดี๋ยวพาดูรายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเลือกลูกค้าที่ติดเครดิตติด บี แอล นะครับ ก็ตามที่เงื่อนไขของไฟแนนซ์เลยนะครับ ดาวน์เริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน บาท ราคาฟังท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายรถให้ทั้งหมดแล้วลูกค้าค่อยตัดสินใจโทรหาได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Vigo สองจุดห้า เจ คันนี้นะครับ เป็นตัว J มือหมุนนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับสภาพสีเดิมๆทั้งคันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ ลูกค้านะครับ ติดเครดิตนะครับ ต้องมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ ติดเครดิตนะครับ ติด บี แอล นะครับ ติดบูโร ต้องเป็นติดเรื่องเออคืนมอเตอร์ไซค์ติดบัตรอย่างเงี้ยนะครับติดล่าช้าติดแท็กซิ่งนะครับ ก็สามารถออกได้ แต่ติดคืนรถยนต์ต้องดาวเยอะนะครับ ไม่สามารถที่จะดาว สามหมื่นห้าพัน ได้เหมือนบุคคลติดเครดิตทั่วไปนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงนะครับ กับ Vigo สองจุดห้า ตัว J เป็นกระจกมือหมุนนะครับ มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวคุณพลออโต้คาร์จะพาชมนะครับ กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว แต่ไม่ได้ดูอาจจะไม่ได้เอาขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงล่างนะครับ ติดตอนนี้นะครับ ติดด้านในกำลังเอาล้างอัดฉีดอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นวีโก้แชมป์สีดำนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่กันชนหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดเลยนะ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ไฟตาเป็นตัวเดิมโรงงานนะครับ เป็นของเดิมนะครับ กระจังด้านหน้านะครับ ตัวนี้ทำเป็นสีดำมาให้นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงก็เป็นสีดำไอสีเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดแน่นอนนะครับ ก็ สวยงามนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับ ก็คือต่างๆ สภาพเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับกันชนหน้านะครับก็ ตัวกระจังหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟตาฝั่งทางด้านซ้ายก็ของเดิมนะครับ แก้มซ้ายนะครับ แก้มสีเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้มีร่องรอยเล็กน้อยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ กระจกเป็นโตโยต้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ของเดิม ใครที่หารถสภาพเดิมๆสีเดิมๆผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ด้านข้างสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดไม่มีอะไร มีตัวนี้นิดเดียวนะครับ ตัวสีดำเป็นสีเดิมของโรงงานนะ ตัวนี้มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ กระจกนะครับเป็นสีดำนะครับ มือจับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ต่างๆนะครับ ด้านข้างครับไม่มีร่องรอยขูดขีดนะนะครับ ภายในนะครับจะเป็นโทนประมาณนี้ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ ประตูด้านข้างก็ของเดิมโรงงานนะครับ ประตูด้านข้างก็เป็นตัวเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับ สีดำไม่มีลอกไม่มีหักนะครับ ไม่มีแตกช่ององค์ช่องแอร์วางแก้วน้ำได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวนี้วางได้ทุกอย่างนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ รอยเม็ดอาร์คเด่นชัดมากสวยงามเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยทำมาแน่นอนนะครับ หลังคาไม่เป็นสนิมไม่มีผุแน่นอนนะครับ ไม่มีผุไม่มีบี้บางๆเดิมๆนะครับ เบาะแคปสวยงามนะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยด้วยนะครับ ไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆเลยนะครับ ก็ถือว่าสภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ ตัวควบหูแบตอาตัวนี้ยังมีหูครบนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างหลังคาสวยนะครับ ด้านข้างสีเดิมๆบางๆนะครับ ตัวนี้ไม่มีร่องรอยทำสีมาสีเดิม ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ ไม่ใช่ล้อแม็กนะครับ แต่มีฝาครอบให้สวยๆเลยนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ บอกได้เลยว่าคัสซีคันนี้สวยมากนะครับ ด้านข้างมีร่องรอยขูดขีดบ้างเล็กน้อยนะครับ ด้านท้ายฝั่งทางนี้เป็นกระจกโตโยต้าเดิมนะครับ สภาพสวยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับก็เป็นตามนี้เลยตามที่รีวิวมีให้รอยเห็นนี่นิดนึงนะครับเพราะนั้นนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นตัวนี้เคยเป็นเคยเปลี่ยนมาเป็นโตโยต้าเดิมแท้นะครับ มีร่องรอยบ้างตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวขัดสีรอยตั้มสีให้นะครับกันชนท้ายนะครับ ไม่มีรอยบุบเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สวยงามเลยนะครับ โลโก้เป็นตัว J นะครับ ทุกอย่างนะ ตัวตัวโตโยต้ายังอยู่นะครับ มือทุกอย่างโครเมียมสวยนะครับไฮลักซ์ตัว J นะครับวีโก้ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับคันนี้ แล้วครับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะครับ ด้านท้ายนะครับเม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำมาเลยทุกอย่างสภาพของเดิมแท้นะครับร่องรอยต่างๆนะครับ พื้นตัวนี้นะครับ ไม่มีเป็นสนิมแน่นอนนะครับคันนี้สวยงามเลยนะครับ ด้านทงด้านท้ายนะครับ ไม่มีแน่นอนสนิมนะครับ ไม่เป็นนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบหมดนะครับ รอยเด่นชัดมากนะครับร่องรอยตะเข็บนะนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ นี่น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนด้วยนะครับ ตัวนี้นะกันชนด้านท้ายนะครับ ใส่ให้ตัวใหม่เลยนะ ตัวกันชนด้านท้ายตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูช่วงล่างนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้เอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูก็ขออภัยด้วยนะครับฟุงตรงฟุงท้ายนะครับ ทุกอย่างนะครับน็อตตัวเดิมนะครับ ทุกอย่างซุ้มเดิมนะครับ เพราะว่าติดรถตรงนู้นนะครับ ไม่สามารถเอาขึ้นได้นะวันนี้ก็ขออภัยด้วยไม่เป็นไร ใครอยากดูช่วงล่างดูคลิปต่อไปได้ขออภัยด้วยไม่ได้เอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ คันนี้นะครับก็ ด้านขวาสภาพเดิมๆนะครับ บางๆ ก็สีเดิมๆโรงงานนะครับ ทุกอย่างนะก็เป็นโตโยต้าของเดิมโรงงานอยู่นะครับ ทุกอย่างนะครับล้อมุงล้อยางนะครับ ยางดีสี่เส้น เครื่องดีคัสซีสวย ผมบอกได้เลยว่าคัสซีสวยจริงแน่นอนนะครับ ตัวนี้ด้านข้างไม่มีร่องรอยนะครับ ต่างๆนะครับ กระจก ก็เป็นของเดิมนะครับ ไม่มีการทำสีมาแน่นอน เราเอามือลูบตรงนี้นะครับ วิธีการดูรถมือสองดูยังไงนะครับ ถ้ารถไม่ทำสีนะ ก็มันจะลื่นๆนะครับล้วงเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าเป็นรอยสักๆนะครับ ก็แสดงว่ารถทำสีมานะครับ ถ้าตรงนี้มีร่องรอยเล็ดลอดนะครับการทำสีมา ก็เอามือลูบดูนะครับ ถ้าเป็นเดิมๆมันจะลื่นๆนะครับ แต่ถ้าทำสีมามันจะหยาบๆนะนะครับ ประตูด้านข้างฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็สภาพสวยงามเดิมแท้เหมือนกันนะครับ ก็ยังเป็นสภาพของเดิมนะครับ ทุกอย่างตัวนี้เป็นมือหมุนนะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับ ก็ถือว่ายังดีนะครับ เบาะนะครับก็สภาพสวยงามนะ เบาะก็สภาพสวยงามมีขันเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เบาะห้องหนังเป็นหุ้มหนังนะครับ ตัวนี้นะครับ เบาะคอนโซลต่างๆนะครับ สภาพสวยนะ เลขไมล์ก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ เลขไมล์นะครับ ตัวนี้ชั้นวางแก้วเป็นสีเดิมนะครับ ยังทุกอย่างอยู่ครบแล้วช่องแอร์นะครับ ไม่มีชำรุดนะนะครับน็อตก็ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ทุกอย่างสภาพตัวเดิมแท้โรงงานทุกอย่างเลยนะครับ ของเดิมแท้ ถ้าใครชอบรถเดิมๆ ผมแนะนำคันนี้ให้เลยนะครับ ก็เป็น โตโยต้า วีโก้ สองจุด ห้า เจ สภาพเดิมทุกชิ้นการันตีได้นะครับ ไม่มีการทำสีมานะครับ มีเฉพาะกันชนหน้านี่น่าจะเคยทำสีมานะครับ นอกนั้นจะเป็นสภาพสีเดิมของโรงงานทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ผมก็จะพามาดูตัวนี้เลยนะครับ ห้องเครื่อง นี่นะครับ ห้องเครื่องเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้กันก่อนเลยทุกครั้งนะครับ ต้องดูที่น้ำมันเบรกนะครับ ใสดีมากนะครับ ซุ้มด้านในของเดิมแท้โรงงานไม่มีสีเดิมด้วยนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตเลยนะครับ สภาพสวยนะครับน็อตไม่มีการขยับนะครับ สีโทนข้างในเป็นสีเดิมนะครับ สีออกเทาๆนะครับ เป็นสีเทาๆเดิมๆ สภาพสีเดิมสายไฟไม่มีการแกะนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะทำมานะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ สายไฟต่างๆ สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะครับ หัวน็อตนะครับใสดีไหมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าหัวน็อตใสดีมากใสๆเลยเห็นไหมครับ ก็สภาพท่อแคสยังอยู่นะครับนี่นะครับ ไม่มีการเจาะไม่มีการทำมานะครับ สภาพเดิมๆเทอร์โบนะครับ เป็นกาวแดงตัวเดิมไม่มีการแกะเลยนะครับ รอย mark ทุกอย่างอย่างสภาพเป็นของเดิมโรงงานนะครับคานหน้านะครับเป็น อาร์ อยู่ครบนะครับ ตัวนี้หมายเลขคานตรงกันกับใต้เบาะด้านซ้ายมือตรงกันนะครับ ตัวนี้นะครับ กระปุกน้ำยาหล่อเย็นเป็นกระปุกหม้อน้ำเดิมโรงงานนะครับ ของเดิมเลย น้ำยาหล่อเย็นสีชมพูตามขีดตรงเป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนมาใหม่ ลูกรอกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ปั๊มพัมหน้าเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สบายใจเรื่องปั๊มหน้าอ่าปั๊มน้ำตัวหน้าไม่ต้องไปซีเรียสแล้ว คราวนี้ไม่ต้องระแวงว่าต้องได้เปลี่ยนเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เลขไมล์นะครับต่างๆ ฝาครอบ timing ทุกอย่างรอเหมือนเดิมนะครับ รอเวลาให้ไฟ timing โชว์นะครับ ทุกอย่างสภาพซุ้มข้างในตัวนี้เม็ดอาร์คเด่นชัดมากของเดิมแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่แผ่นเพจปี ศูนย์เจ็ด แท้แน่นอนนะครับ R L อยู่ครบนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับน็อตไม่ขยับเขยื้อนมอก ตัวนี้ซุ้มข้างในตัวเดิมนะครับ ถือว่าสภาพสวยงามมากนะครับ ดูนะครับรอย mark ต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ สภาพใสดีมากเลยนะครับ ก็สภาพแบบนี้เลย ก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ ก็แบบว่าสวยๆกันเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับน็อตก็ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ฝั่งนู้นก็ไม่ขยับฝั่งนี้ก็ไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงของเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แผ่นกันความร้อนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แผ่นกันความร้อนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมันมีค่ามันล้างไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันตามอายุการใช้งานนะครับ ก็คือรถปี สองพันเจ็ด ก็นานแล้ว ก็แผ่นเดิมโรงงานเลยนะนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกันก็ได้นะครับ แผ่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโตโยต้าฝาเดิมของโรงงาน แล้วก็เป็นโทนสีเดิมด้วยนะครับ ไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ก็ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้นะครับ กับคันนี้เลยนะครับร่องรอยต่างๆทุกอย่างนะครับ สภาพโอเคนะครับ ผมให้ดูฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับไม่มีเสียงลูกลอกไม่ดังนะครับทุกอย่างสภาพแน่นๆเครื่องไม่มีกระตุกไม่มีสั่นนะครับ อัตราการเร่งดีมากนะครับทุกอย่างสภาพเดิมนะครับให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าเครื่องก็ดังนิ่มดีมากนะครับ ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับปั๊ม power ทำงานปกตินะครับตัวนี้นะ เครื่องแน่นๆนะครับคานหน้าเดิมๆสวยๆเลยนะครับไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนเข้าในเมืองนะครับตัวนี้บางคนอยากได้ไฟฟ้านะครับผมบอกได้เลยว่าใช้ตัว J ก็เหมือนกับเครื่องตัวไฟฟ้าเหมือนกันนะครับอันนี้ safety ดียังไงเวลารถเกิดอุบัติเหตุจมนงจมน้ำนะครับไฟฟ้ามันล็อกหมดแต่ตัวนี้มือหมุนลงได้สามารถเอาชีวิตรอดได้แบบง่ายๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นข้อดีของรถสมัยเก่านะครับว่าเป็นทุกอย่างนะครับอัตราการเร่งมาดูครับมาดู นี่ครับ ดูนะครับผมให้ดูควันนะ เห็นไหมครับ ไม่มีการ ไม่มีการ remap มาแน่นๆนะครับเครื่องแน่นๆแอร์เย็นๆช่วงล่างแบบฉ่ำๆกันเลยนะครับก็ถือว่าสภาพสวยกันเลยนะครับคันนี้ กับ วีโก้ สองจุดห้า เจ นะครับเห็นไหม นะครับก็ถือว่าสภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ ก็แบบว่าสภาพโอเคนะคันนี้เครื่องดีครับเครื่องแน่นนะครับ เครื่องดีเครื่องแน่นนะครับก็เหมาะกับการวิ่งเข้าไร่เข้านาเข้าสวนได้สบายเลยนะครับกับวีโก้คันนี้ลูกค้านะครับสนใจนะครับเดี๋ยวผมฟังรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะคันนี้นะครับเป็น โตโยต้า วีโก้ สองจุดห้า ตัว J นะครับตัวมือหมุนนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาเงินสดตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเริ่มต้นดาวเท่าไหร่นะครับเริ่มต้นดาวอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทคันนี้พร้อมคนค้ำหนึ่งคนนะครับแล้วก็ติดเครดิตติด บี แอล ก็ดาว สามหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่างวดอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาท สี่สิบแปด งวดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้นะครับค่างวด สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่สิบแปด งวดโทรหาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้ แปด ห้าเก้าแปด สี่ศูนย์สองหก นะครับ ร้านนิพนธ์ออโต้คาร์ตั้งอยู่ที่มหาสารคามนะครับอำเภอโกสุมพิสัยนะ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ แต่ถนนเส้นอำเภอก็ขออภัยนะครับ
อาโกสุมพิสัย
ฟังอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้นี้มีสายเข้ามานะครับ ก็คือราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็คนค้ำหนึ่งคน ติดเครดิตติด บี แอล ก็อีกเหมือนกันนะครับ ดาว สามหมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับ จัดไฟแนนซ์แสนห้า ค่างวดก็ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ ค่างวด สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา ถ้าใครสนใจก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ผมบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับ คันนี้ใครที่ชอบรถเดิมๆนะครับ ลอกชอบรถแบบเดิมๆ ไม่มีการชนหน้า ไม่มีการทำสีมา ไม่มีการย้อมอะไรต่างๆ สภาพเดิมๆ ต้องคันนี้เลย โตโยต้า วีโก้ สองจุดห้า เจ ปี สองพันเจ็ด หรือว่าปี ห้าสิบ นะครับ คันนี้เล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ ติดเครดิตติด บี แอล ก็ออกได้นะครับ ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ ติดได้นะครับ แต่อย่าติดเยอะ แต่ถ้าติดคืนรถยนต์นะครับ ไม่สามารถที่จะออกได้ในการดาว สามหมื่นห้าพัน ติดคืนพวกรถยนต์รถเก๋งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องดาวอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ หกหมื่น ขึ้นไปนะครับ คือไม่เช็คเครดิตนะครับ ต้องอยู่ในประเภทนั้นนะครับ ดอกเบี้ยอาจจะแพงหน่อย แต่ถ้าลูกค้าบุคคลธรรมดานะครับ ก็ดาว สามหมื่นห้าพัน นะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ค่างวด สี่พัน กว่าบาท ใครสนใจแบบไหนโทรหามาได้เลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนมหาสารคามไปอำเภอโกสุมพิสัย อยู่แถวโรงงานน้ำตาลวังขนายนะครับ มีรถให้เลือกมากมายนะครับ ตอนนี้จอดอยู่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ มีเข้าไปข้างในนะครับ ข้างหน้านะครับ แล้วก็กำลังล้างอยู่อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็คันนี้อีกเหมือนกันนะครับ ก็รอรอรับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูคลิปต่อไปเลยรีโวอ่าวีโก้สีขาวคันนี้นะครับ แสนกว่าบาทอีกเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ บอกทุกจุดทุกลอกอ่าทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียดแล้ว กับคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้ เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับสำหรับคลิปที่นิพนธ์ออโต้คาร์ลงนะครับ ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับ แนะนำให้คนอื่นๆได้ซื้อรถกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ